เป็นปืนฉีดน้ำเล่นน้ำสงกรานต์เป็นปืนฉีดน้ำฉีดตะไคร่ล้างแอร์ เป็นปืนฉีดน้ำล้างรถ car care แม้แต่ฉีดปุ๋ยฉีดยาในสวนในไร่ก็ทำได้ในตัวนี้ตัวเดียว นี่คือปืนฉีดน้ำแรงดันสูงที่เป็นให้คุณได้ทุกอย่างในราคาไม่ถึง 400 เริ่มต้นฟังก์ชันที่สนุกที่สุดเลยคือการเอามาเป็นปืนฉีดน้ำเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ ผมซื้อหัวฉีดน้ำตัวนี้เพิ่มเติมมา เอามาขยายรูให้ใหญ่เพื่อลดแรงดันของน้ำแล้วก็ไปซื้อไฟเลเซอร์มา modify ติดปลายปืนเล็กน้อยเพื่อเพิ่มอรรถรสในการยิงปืนให้มันสนุกสนานแบบนี้เลยระดับน้ำที่ยิงได้ต่อเนื่องแล้วมีเอฟเฟกต์ไฟผสมขึ้นมาถูกกว่าไปซื้อปืนฉีดน้ำแยกอีกครับก้านปลายปืนตัวนี้เป็นไซส์มาตรฐาน แล้วก็ไปซื้อก้านฉีดยาแบบนี้มาเปลี่ยนแทนได้เลย เราสามารถที่จะใส่หัวฉีดยาแบบไหนก็ได้ เราไม่ต้องมาสะพายถังน้ำยาให้หนักอีกแล้ว ตัวนี้ก็ให้สายดูดน้ำมายาวถึง 5 เมตร เราสามารถที่จะถือแค่ปืนตัวนี้ตัวเดียวพ่นละอองฟุ้งในที่ต่ำปรับหัวให้เป็นหัวพุ่งฉีดพ่นละอองในที่สูง อันนี้ประโยชน์เยอะ เห็นตัวเล็กๆ แบบนี้แรงดันน้ำที่ให้มา สามารถฉีดตะไคร่น้ำหลังบ้านผมที่อยู่กันมาอย่างยาวนาน ให้ออกได้อย่างง่ายดายเอามาฉีดล้างแอร์ก็สามารถล้างคราบดินคราบฝุ่นออกแบบนี้เลยครับวัตถุประสงค์หลักของปืนตัวนี้ก็สามารถล้างรถได้ดี ฉีดคราบโคลนคราบดินหลุดออกอย่างง่ายดายและเขาก็ยังแถมขวดฉีดโฟมแบบนี้มาให้ด้วยนะครับทั้งประหยัดทั้งคุ้มค่าใช้งานได้หลากหลายแบบนี้แนะนำเลยครับอุปกรณ์ให้มาครบพร้อมใช้งานตัวปืนสายยางแบตเตอรี่ที่ชาร์จหัวฉีดและขวดทำโฟมบรรจุอยู่ในกล่องพลาสติกสีดำแบบนี้ในราคาเริ่มต้นไม่ถึง 400 แต่บอกก่อนเลยว่าราคานี้ราคาโปรโมชั่นจำนวนจำกัดนะครับใครอยากได้ผมปักพิกัดให้แล้วที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือตรงนี้ครับ